ขอพระพรของพระเจ้า สันติสุขของพระองค์ และความสำเร็จที่มาจากพระเจ้า ได้ประทานเหนือชีวิตของทุกๆท่านในเช้าวันนี้ และให้ทุกๆอย่างที่ท่านได้คิดและได้กระทำในวันนี้ รวมถึงการตัดสินใจต่างๆ จะเป็นพรสำหรับคนที่อยู่ข้างๆท่าน คนที่ท่านบริการ คนที่ท่านได้มีส่วนร่วมในการรับใช้ และขอให้หัวใจของทุกท่าน ได้เต็มล้นด้วย สันติสุข เต็มล้นด้วยความชื่นชมยินดีในหัวใจของแต่ละท่าน วันนี้ครับผมได้มีโอกาสได้แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้า และพระคำของพระองค์ที่ท่านทั้งหลายได้อ่านไปด้วยกัน ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 7 ที่นี่ได้พูดถึงเรื่องราวที่สำคัญว่า เป็นเหมือนจุดจุดหนึ่งที่เป็นหลักคำสอนที่ผู้เขียนคืออาจารย์เปาโลเนี่ยนะครับได้เขียนสิ่งนี้ขึ้นเพื่อจะหนุนใจสำหรับ คนที่อยู่ในเมืองโครินธ์หรืออยู่ในเมืองขอโทษเมืองโคโลสี คนเหล่านี้นะครับเขากำลังเผชิญกับการตัดสินใจจากเหตุการณ์ความซับซ้อนหลายเรื่องราวที่ไปถึงหัวใจของพวกเขา สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเขา คือคำสอน ที่แตกต่าง ความเชื่อ ที่เปลี่ยนไป และจนกระทั่ง ความวุ่นวายที่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราเรียกว่าความแตกแยกความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้น พี่น้องทั้งหลายครับ พระคัมภีร์ตอนนั้นได้บันทึกถึงเรื่องราวว่าการแก้ไขประเด็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนในสังคมของเขานั้น เขาพยายามแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยวิธีในการคิดด้วยวิธีในการจัดการด้วยวิธีในการวางแผนต่างๆที่เกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังแนะนำกับพวกเขาคือ ชีวิตที่อยู่ในพระคริสต์ เป็นการแก้ไขปัญหาที่จุดเริ่มต้นที่สำคัญ หลายครั้งท่านและผมเราคงต้องกลับมาคิดด้วยกันว่า เหตุใดเราถึง ในสภาวะความซับซ้อนหรือในสภาวะที่เรานะครับยิ่งทำยิ่งจัดการมันยิ่ง ซับซ้อนและวุ่นวายมากมายที่ได้เกิดขึ้น เหตุผลหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้บอกไว้ในพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือว่าการที่ทุกคนได้เริ่มต้นโดยพระเยซูคริสต์จุดนั้นต่างหากที่เป็นจุดที่สำคัญแต่ว่า ใครเล่าที่จะอยู่ในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้มีโอกาส ผมก็ กำลังเหลาดินสอแล้วก็ใช้ดินสอนี้ตั้งแต่เริ่มต้นดินสอนี้ อยู่กับผมมาโดยตลอดที่จริงมันยาวมาก ตอนนี้มันเหลือแค่นี้ครับ นักศึกษา เห็นก็บอกว่าอาจารย์ ยังใช้ดินสอแบบนี้อยู่อีกเหรอ โอ้อาจารย์ มันสั้นแล้วอาจารย์น่าจะทิ้งนะครับบางคนก็บอกโอ้อาจารย์ไม่มีเหรอเดี๋ยวหนูเอาให้ใหม่ก็ได้ตอนนี้หนูใช้แบบกด นะครับมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ผมก็กลับมาคิด บทเรียนที่ผมได้รับจากตรงนี้เนี่ยครับ เขาอยู่กับผมนานมาก และผมก็ใช้เขาขีดเขียนบันทึกต่างๆจน เขาเหลือแค่นี้ ยิ่งเขียน ยิ่งบันทึก มันยิ่งสั้นลง ประโยชน์ของเขามีมากมาย ในตัวของผมที่ได้ใช้ ท่านทั้งหลายครับสิ่งนี้ผมก็ได้รับบทเรียนที่ชัดเจนว่า ท่านและผม หากชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับ กำลังขีดเขียนกำลังบริการกำลังทำให้คนทั้งหลายมีคุณค่าสร้างคุณค่ากับชีวิตของเขา ผมมองว่าดินสอของผมเล่มนี้ ด้ามนี้ ผูกพันกับผมมากและมันทำให้ผมขีดเขียนสิ่งที่ผมบันทึกไว้ในหนังสือหรือใน บันทึกประจำวันของผมได้โดยตลอด พี่น้องทั้งหลายครับ คำถามก็คือว่า เมื่อมันอยู่ในมือผม ผมใช้มันอย่างมีคุณค่า แต่นักศึกษาบอกถ้าเป็นของผมมันคงถูกทิ้งไปแล้ว ท่านทั้งหลายครับ พระเจ้า ผมเชื่อว่าพระเจ้า ทรงอยู่กับท่านทั้งหลายและทรงอยู่กับผม วันนี้นะครับพระองค์ ผมอยากจะแบ่งปันพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเพื่อเป็นการหนุนใจท่านทั้งหลายว่าบนเส้นทางของตลอดปี 2024 นี้ เส้นทางนี้อยากจะเชิญชวนท่านทั้งหลายว่าลองกระโดดเข้ามาอยู่บนเส้นทางในพระคริสต์ด้วยกัน มาอยู่ในพระเยซูคริสต์ด้วยกันว่าพระองค์จะทำอย่างไรกับชีวิตของเราทั้งหลาย ในพระคัมภีร์ตอนนี้พระองค์ได้สัญญาไว้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าได้มีการสัญญาไว้ว่าใครก็ตามที่อยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าใครก็ตามที่ กางร่มอยู่ข้างในร่มคนคนนั้นก็ ฝนก็ ไม่ตกใส่หัว แดดก็ไม่ส่อง ถูกไหมครับเป็นร่มที่อยู่ภายร่ม ครอบคลุมเราไว้ อาจารย์เปาโลตรงนี้จึงบอกว่า ในการดำเนินชีวิตของท่านทั้งหลายเมื่อท่านรับพระเยซูคริสต์แล้ว นะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะหนุนใจและอยากเชิญชวนทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าบนเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาท่านคงจะ มีวิธีคิดมีวิธีทำหลายอย่างที่เกิดขึ้นแต่หากวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าถ้าท่านรับพระเยซูคริสต์ หมายความว่าถ้าท่านหยั่งรากของตัวของท่านคือ รับพระเยซูคริสต์แล้วแสวงหาพระองค์ รากของต้นไม้มันย่อม หยั่งลงไปใต้ดินเพื่ออะไรครับ เพื่อมันจะ หา อาหารที่จะหล่อเลี้ยงลำต้นของมัน และเพื่อมันจะยึดดิน ไว้และหาแหล่งอาหาร ขณะที่มันหยั่งรากของมันลงลำต้นของมันก็เติบโตและสูงขึ้น นี่เป็นเรื่องราวที่ ผู้เขียนนะครับในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าใครก็ตามที่แสวงหาและค้นพบแหล่งของชีวิตจิตวิญญาณคือพระเจ้า คนนั้นก็จะ เติบโตขึ้นเติบโตขึ้นแบบมีรูปมีร่างมีความเชื่อมั่นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีตัวตนอยู่และทุกสิ่งที่เขาทำนั้นก็มีคุณค่ายิ่งสูงความสง่างามในชีวิตของเขายิ่งมากมายที่เกิดขึ้น ต้นไหนใหญ่ต้นนั้นก็เป็นที่พึ่งพาของผู้อื่น ทั้งนกทั้งอะไรทั้งหลายก็มาพึ่งพาอาศัยลำต้นนั้นและเช่นเดียวกันครับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็บอกว่า ถ้าท่านแสวงหาพระเจ้าแล้วพบพระองค์พระองค์จะยกชูชีวิตของท่านขึ้นให้สูงสง่าและงดงาม ท่านทั้งหลายครับพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าการเป็นผู้ที่ได้อยู่ในพระทางของพระเจ้านั้น เป็นการครอบคลุมจนถึงเรื่องของความคิด ทัศนคติเป็นเรื่องการครอบคลุมทั้งเรื่องของความ มุมมองที่มองท่านทั้งหลายมองตนเองและมองออกไปข้างหน้าว่า เมื่อท่านทั้งหลายมีพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์จะคอยหล่อเลี้ยงและจะคอยทำให้แหล่ง หล่อเลี้ยงในจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายไปนำไปสู่เรื่องของ เป้าหมายในชีวิต เป็นสิ่งที่น่าคิดมากว่าคนจำนวนมากมายที่ดำเนินชีวิตอยู่แต่ดำเนินชีวิตด้วยความกลัว กลัวว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองจะเป็นอย่างไรในอนาคต พระคำตอนนี้จึงบอกว่า ถ้าท่านทั้งหลายรู้ว่าเป้าหมายในอนาคตเป็นอย่างไร ชีวิตในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้ความกลัวแต่อยู่ภายใต้ความงดงามและสง่างามขอพระเจ้าทรงเมตตาทุกๆท่านนะครับว่า แสวงหาพระเจ้าด้วยกัน อย่างที่สองครับที่ผมอยากจะแบ่งปันที่นี่ได้กล่าวถึงว่า จงมั่นคงในความเชื่อ พระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าท่านทั้งหลายนะครับท่านทั้งหลาย จงยอมรับพระเจ้าคือจงเชื่อพระเจ้าเพราะความเชื่อทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตการเติบโตที่สำคัญไม่ได้หมายถึงการเติบโตด้านขนาดแต่หมายถึงการหยั่งรากลึกลงให้เกิดความมั่นคง เมื่อ สังเกตดูนะครับต้นไม้ที่ปลูกไว้ ที่มี ลำธารอยู่ข้างล่างกับต้นไม้ที่ปลูกไว้บนภูเขา เมื่อเจอพายุ ที่ไหนมั่นคงกว่าครับ บนภูเขาครับ เพราะรากของมันหยั่งลึกลง แล้วมันรักษาลำต้นของมันไว้ ต้นมันยิ่งสูง แต่ต้นไม้ที่อยู่ข้างล่าง รากของมันมันมีดินอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วรากของมันก็ไม่ค่อยหยั่งลึกลงไป ด้วยเหตุนี้เมื่อเจอพายุนะครับมันก็ล้มได้ง่ายพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์จึงสอนว่า คนหนึ่งสร้างบ้านหากคนหนึ่งสร้างบ้านไว้บนหินบนศิลาบ้านนั้นเมื่อเจอน้ำพัดมามันคงล้มลงไปแต่คนที่สร้างบ้านหลังนั้นคงตั้งมั่นคงแต่หากใครก็ตามที่สร้างบ้านไว้บนดินทราย ที่ตอกเข็มลงดินทรายบ้านหลังนั้นเมื่อเจอพายุและลมมันจะ ล้มลง พระคำของพระเจ้าตอนนี้จึงบอกว่า ท่านและผม ถ้าเรามีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ความมั่นคงก็เกิดขึ้นในท่ามกลางหัวใจของเราทั้งหลายเราก็ไม่หวั่นไหวและความกลัวก็กลายเป็นเพียงเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เราทั้งหลายก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในพระองค์ ผมได้มีโอกาสนะครับได้ คุยกับลูกนะครับลูกก็กลับมาจากโรงเรียนและถามผมว่าป๊ารู้ไหม พวกเราที่เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยมีพระเยซูมีพระเจ้าเนี่ย ก็ไม่เสียหายอะไรนะ หมายความว่าไงลูก หมายความว่า ถ้าต่อไปในอนาคตเราตายไป ไม่มีพระเยซูจริงๆไม่มีพระเจ้าจริงๆ เราก็ไม่ต้องเสียหายอะไร แต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเราบอกว่าไม่มีปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธวันนี้เราปฏิเสธแล้วเราตายไปในอนาคต เราพบว่า มีพระเจ้าจริงๆมันเสียหายมากเลยนะ พี่น้องทั้งหลายครับวันนี้ ความเชื่อต่างหาก ที่ได้กลับมาทบทวนท่านทั้งหลายและผมว่า คนที่มั่นคง ย่อมมีความเชื่อ มีความตั้งมั่นและมีความยั่งยืนในชีวิตของเราทั้งหลาย ผมได้มีโอกาสเห็นได้ว่า หากใครก็ตามที่มั่นคงคนคนนั้นก็สามารถรักษาซึ่งวิถีชีวิตและเส้นทางที่เรากำลังทำอยู่ ตรงกันข้าม บางคนที่ยังมีความสับสนยังไม่มีการรู้ว่าตัวเองเนี่ยนะครับ มีคุณค่าอย่างไรทำอย่างไรเชื่อมั่นในตัวเองอย่างไร นะครับลูกศิษย์ผมหลายคนเนี่ยก็จะถามว่าอาจารย์ รู้สึกทำงานนี้แล้วมัน ไม่ดีมันไม่โอเคมันไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ทำยังไงดีในพระคัมภีร์นะครับท่านทั้งหลายครับ คนที่มีความมั่นคงเขามักจะสามารถสร้างความยินดีสร้างความเข้มแข็งให้กับคนอื่นได้ แต่คนที่มองตัวเองแล้ว ทำลายคนอื่นจัดการกับคนอื่นคนนั้นต่างหากที่เต็มไปด้วยความกลัวถูกไหมครับพระคำของพระเจ้าตอนนี้ได้หนุนใจว่าใครก็ตามนะครับที่อยู่ในพระคริสต์เชิญชวนท่านทั้งหลายเริ่มต้นด้วยกันครับศรัทธาในพระองค์ และสุดท้ายครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่า จงให้การขอบพระคุณ ทวียิ่งขึ้น ให้การขอบพระคุณทวียิ่งขึ้นที่นี่กำลังบอกอะไรครับกำลังบอกว่าการขอบคุณพระเจ้านำไปสู่การเติบโตในชีวิตที่ผูกติดสนิทกับพระเจ้าหรือพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายครับ เราพบว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นกำลังบ่งบอกถึงความผูกพันความคล้ายคลึงและการใช้ชีวิตที่เป็นลักษณะเดียวกัน และที่นี่กำลังจะบอกว่าการขอบคุณ ชีวิตที่ขอบคุณการใช้ชีวิตที่เหมือนกับการสำนึกถึง การขอบคุณอยู่เสมอ นี่คือจุดเริ่มต้นและเป็นจุดที่บ่งบอกว่าความผูกพันระหว่างคนนั้นกับอีกคนหนึ่ง พระคัมภีร์ตอนนี้ได้เชิญชวนว่าถ้าท่านรู้จักการขอบคุณพระเจ้าผูกติดกับพระองค์พระองค์ก็จะอยู่กับท่านและจะติดตามท่านและจะอยู่กับท่านตลอดไปในพระคำของพระเจ้าได้สอนว่าเมื่อท่านทำสิ่งใดโดยพระนามของพระองค์ชีวิตของท่านก็เกิดผลชีวิตของเราทั้งหลายก็ร่วมกับพระเยซูคริสต์นี่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของคนที่อ่อนแอ คนจำนวนมากมายมองว่าการขอบคุณกันเนี่ยเป็นคนที่ยอมแพ้เป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เลยต้องให้คนอื่นช่วยแล้วเราก็ขอบคุณตลอดเวลาแต่พระคำของพระเจ้าตอนนี้ได้บอกว่าไม่ใช่แต่การขอบคุณเป็นสัญลักษณ์ของความผูกพันการติดสนิทการเชื่อมโยงกับใครสักคนหนึ่งและวันนี้พระองค์อยากจะผูกพันกับท่านและผมให้ตลอด 2024 นี้นะครับเป็นชีวิตที่ช่วยให้เราทั้งหลายว่าเราจะทำสิ่งใด เราย่อมตระหนักรู้ว่าเราต้องพึ่งพาพระเจ้าเราต้องอาศัยพระคุณของพระเจ้าและร่วมใช้ชีวิตกับพระองค์ด้วยเหตุนี้ครับคนชาวโคโลสีเนี่ยนะครับเขา ถือว่าเขาอะนะครับ ในสภาพของ สังคมในยุคนั้นก็คือว่าเขาถือว่าพวกเขาอะนะครับมั่งมีแล้วไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องอาศัยใครทั้งสิ้นและเขาก็อยู่ของใครของใครและของใครและนั่นเองเป็นเหตุที่ทำให้เกิดความ เชื่อมโยงต่อกันไม่ได้ เพราะต่างคนต่าง ยิ่งใหญ่ วันนี้ครับขอพระเจ้าทรงเมตตาท่านและผมว่า ในที่สุดครับ ชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ชีวิตที่อยู่ในพระเจ้า คือเราได้ค้นพบอาหารที่สำคัญที่สุดทุกเช้าต่างหาก และชีวิตที่อยู่ในพระเยซูคริสต์คือชีวิตที่งดงามและสง่างามอย่างมั่นคงเห็นคุณค่าเห็นตัวตนของเราว่าเรากำลังทำอะไร และสุดท้ายครับคือชีวิตที่ผูกพันกับพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้าวันนี้ขอพระพรของพระเจ้านี้หนุนใจท่านทั้งหลายและเชิญชวนท่านทั้งหลายว่าตลอดทั้งวันนี้ครับ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจ ลองบอกพระองค์ครับว่า ขอพระเจ้าได้มีส่วนในการตัดสินใจในชีวิตของเรา ทุกการตัดสินใจในวันนี้ให้ทุกรอยยิ้มของท่านทั้งหลายวันนี้ที่ยิ้มออกไปเป็นรอยยิ้มที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ และทุกครั้งที่ท่านได้เอ่ยวาจาออกไปกับใครก็ตาม ตระหนักเสมอว่าคำพูดเหล่านั้นคือการพูดเพราะเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าและที่นี่ก็เป็นที่แห่งนั้นที่พระเจ้าจะสำแดงความรักของพระองค์เช่นเดียวกันขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาให้พระคำของพระเจ้า ได้โปรดนำพา บุคลากรโรงพยาบาลแห่งนี้ ให้ทุกคนประสบกับความสง่างามความงดงามในชีวิตเมื่อทุกท่านเหล่านี้ได้ตัดสินใจที่จะลงทุนใช้ความสามารถใช้ศักยภาพใช้ความรู้เพื่อจะบริการและดูแลผู้คนที่ต้องการความต้องการเอาการเอาใจใส่ต้องการการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือในด้านจิตใจก็ตาม ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้บุคลากรทุกท่านเหล่านี้ เต็มล้นไปด้วยสันติสุขที่อยู่ในใจ เต็มล้นไปด้วยการขอบคุณและติดตามองค์พระเยซูคริสต์ เต็มล้นไปด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพที่พระเจ้าประทานให้ และเต็มล้นไปด้วยวิญญาณแห่งการ ผูกพันกับพระเจ้า เพราะนั่นคือการหยั่งรากลงสู่อาหารที่สำคัญในชีวิตที่พระเจ้าทรงสอนเราทั้งหลายว่าจงแสวงหาพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า ขอพระพรของพระเจ้าที่มาจากพระเจ้าคือพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดำรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย วันนี้ พรุ่งนี้ และสืบสืบไปเป็นนิจ อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่เหลือ เรียกห่วงนากระแสชน ฟอกล้องดวงกมล ผู้ถูชน พ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ